<laughs>
สาธุ
เอาอยู่ดีๆก็ไหวเมีย
นี่แกะ แกะ จะแกะนะครับ แกะซีน มา ไม่อยากแกะว่ะ แกะบ่แกะได้บ่ ฮะ แกะอยู่บ่ เอาแกะแกะ
เอาแล้วแต่เอา
สาธุ
เอาแล้วแต่อย่างว่าอยากแก้ก็แก้บ่อยากแก้ก็บ่อ้า
เว้ย แกะเด้อ มา สาธุ
มันก็สาสูดูแล
เลขใดครับ ซีนเดิมซีนเดิม
ปิ้ง
เอ๊ะดู เดี๋ยวเดี๋ยว อู้สี่หลัก เลขใดนี่ <coughs> เฮ้ย
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
หืม แม่นบ่
ด้วย